ชีวิตไฮโซบิ๊กว่าที่สามีเชียร์ จากคนที่ไม่ใช่ไล่ก็ไม่ไป2 ปีไฮโซบิ๊กพิสูจน์ใจนางเอกเชียร์ ทิฆัมพรออกรายการคู่ครั้งแรกเปิดใจเป็นแฟนกันจากคนที่ไม่ใช่ชัดเจนว่าไม่ขอสานสัมพันธ์ด้วย2 ปีทำอย่างไรชนะใจฝ่ายหญิงเชียร์กล่าวว่าอย่างที่บอก2 ปีมีจุดที่เราพูดแล้วชัดเจนอะไรก็แล้วเขาก็ยังอยากจะ support เราอยู่ก่อนหนุ่มบิ๊กเข้ามาเซอร์ไพรส์กลางรายการไม่เคยไปออกรายการไหนมาก่อนเชียร์กรี๊ดเสียงสองแฟนหนุ่มถืออูนิของโปรดมาให้นางเอกสาวมีแซวให้แฟนหนุ่มป้อนหน่อยถามบิ๊กทำไมถึงชอบเชียร์หนุ่มบิ๊กบอกว่ามีหลายข้อที่ชอบเขาข้อแรกเขารักครอบครัวข้อต่อมารักสัตว์เป็นคนลุยๆเราไม่ชอบคนที่หวานมาก เชียร์ปล่อยมุกหวานไม่ใช่รักสัตว์อย่างเดียวรักแฟนมากด้วยบิ๊กบอกอีกว่า3 ข้อหลักทำให้เราสนใจ ถามว่าเคยจีบนางเอกในวงการมาแล้วกี่คนบิ๊กบอกว่าไม่เคยผมอยู่เมืองนอกมา20 ปีกลับมาก็เจอเชียร์เลยถามว่าวันที่เขาบอกว่าอย่าพยายามอีกเลยทำไมถึงยังเดินหน้าต่อบิ๊กกล่าวว่าเขาพูดมาเราก็กลับไปคิดว่าเราควรจะยอมไหมแต่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เราชอบเราไม่รู้ว่าอีกหน่อยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรายอมเราไม่พยายามไม่รู้ว่าผลในที่สุดมันจะออกมายังไงเชียร์กล่าวบ้างว่าเธอเอาจริงๆแล้วเชียร์ใจร้ายมากก่อนหน้าที่เชียร์จะเดินไปพูดคำนี้เขาไลน์มาเชียร์ก็ไม่ตอบเชียร์ไม่อยากให้ความหวังกับคนที่เรารู้สึกไม่ใช่ไม่ชอบจนคิดว่าพูดดีกว่าชัดเจนดีกว่าอย่างน้อยเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็บอกว่าอย่าพยายามอีกเลยหลังพูดไปครึ่งชั่วโมงไลน์มาทันทีไม่รู้จะพูดทำไมจุดแพ้ใจคืออะไรเชียร์ยอมรับว่าช่วงที่เขาเข้ามาก็มีคนอื่นหลายคนเหมือนกันแต่จุดหนึ่งที่ใครจะเข้ามาใครจะออกไปหรือมีการเปลี่ยนอะไรไปคนนี้ก็ยังอยู่ แล้วในโมเมนต์ที่แบบบางทีเราคุยไม่ใช่เรื่องความรู้สึกอย่างเดียวเรื่องงานเรื่องอะไรบางอย่างเขาก็ยังอยู่ที่จะ support เราก็เลยเริ่มมาคิดว่า แต่ทำไมเขาอยู่นานเหมือนทำเพื่อเราได้ขนาดนี้ถามว่าต้องผ่านด่านคุณแม่ไหมเชียร์กล่าวว่าก็ไม่ถึงขนาดต้องอะไรเพราะหม่าม้าเป็นคนน่ารักมีความเป็นเพื่อนมีความสบายๆกับลูกสูงมากลูกจะคบกับใครอะไรอย่างไงหม่าม้าก็จะโอเคถ้าเราโอเค ทำความรู้จักนักธุรกิจไฟแรงบิ๊กธนพลเบญจรงคกุลหนุ่มหล่อมากความสามารถดีกรีนักเรียนนอกที่สำคัญยังเป็นหวานใจของนักแสดงคนเก่งอย่างเชียร์ ทิฆัมพรอีกด้วย ธนพล เบญจรงคกุล หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามไฮโซบิ๊ก เป็นลูกชายของคุณสมชายเบญจรงคกุล กับคุณรัตนาพรศรีธารา โดยคุณพ่อของหนุ่มบิ๊ก หากนับลำดับญาติ เขาคือน้องชายของคุณบุญชัยเบญจรงคกุล สามีนางเอกร้อยล้าน ตั๊กบงกชคงมาลัย ขณะที่หนุ่มบิ๊กเติบโตที่ต่างประเทศ เขาบินไปเรียนตั้งแต่ยังเด็ก ก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากนั้นเลือกศึกษาต่อทางด้าน Sport Management โดยหลังจากเรียนจบ เขาเลือกทำงานเก็บประสบการณ์ที่ต่างประเทศ ก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยในเวลาต่อมา ขณะที่เดินทางกลับมา บิ๊กทำงานในบริษัทดูแลด้านระบบการสื่อสารให้กับองค์กร ซึ่งด้วยความที่เป็นงานที่ไม่คุ้นเคย ทำให้ต้องเรียนรู้งานใหม่ เพราะถึงจะเป็นลูกชายเจ้าของบริษัท แต่ก็ยังต้องเพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอ จนเมื่อหลายปีก่อน บิ๊กมีโอกาสได้ลงเรียนหลักสูตร DEF มหาวิทยาลัยศรีปทุม จนทำให้ได้รู้จักกับแฟนสาวเชียร์ ทิฆัมพร ในอนาคตข้างหน้าจะวางแผนไว้ว่า เราก็มีคุยกันไว้ แน่นอนว่าอายุประมาณนี้แล้ว เราก็มีการวางแผนการเดินหน้าต่อไป เห็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าบิ๊กนั้นมีครบทั้งความหล่อและความสามารถ งานนี้ไม่แปลกที่หลายคนลุ้นให้ทั้งคู่มีข่าวดีไวๆล่ะค่ะ